สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี FC นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับผมวันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงเย็นๆนะครับผมของวันพุธครับที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับผมวันนี้ครับทางร้านมีสินค้าเข้าใหม่ครับเป็นรถไถรุ่น L3408 DI นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยมเลยครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผมเป็น L3408 DI นะครับผม รุ่นนี้ทางร้านนานๆได้มาทีนะครับรุ่น DI นะครับผม ตัวนี้ครับผมจะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์นะครับมีใบดันดิน่าตาช้างนะครับผมใบดันดิน่าตาช้าง แล้วก็ผานพวน5ตาช้างนะครับผม ตัวนี้นะครับผมรถเพิ่งลงจอดนะครับเนี่ยรถเพิ่งลงจอด สดๆร้อนๆเลยครับตัวนี้จะเป็นรถไล่นะครับผมรถไล่ยางดีครับยางดี4เส้นนะครับผมยางดี4เส้นเลย ตัวนี้ใช้งานมา 4,200 กว่าชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้เราจะทำอะไรให้บ้างนะครับผมตัวนี้เริ่มต้นเลยครับ เราจะเช็คลูกหมากให้ครับลูกหมากตัวนี้ครับลูกหมากหน้า รอยเจ้าของเดิมใช้ยางในรัดมา เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ ส่วนจุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเบาะนะครับผมเบาะแล้วก็เช็คระบบไฟส่องสว่างให้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่อง Direct Injection ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับผม 4 wheel พวงมาลัย power นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็ ไม่ต้องเผาหัวครับรุ่นนี้ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยครับ ตัวนี้ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบอะไร นิ่มครับตัวนี้เครื่องนิ่มเลย เครื่องเกียร์ดีครับผมตัวนี้วิ่งไม่หอนนะผมเครื่องเกียร์ดีเครื่องไม่มีไอนะครับผมน้ำไม่วนไม่ดันนะครับผมตัวนี้ ชุดดันดีหน้าสวยๆครับผมเป็นของคูโบต้าตาช้างเลยนะครับผมไฟ ส่องสว่างครับ ตัวนี้รถเพิ่งลงจอดนะครับผมก็มาดูกันพร้อมๆกัน นะครับว่าตอนนี้เป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้เครื่อง Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทเลยครับไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันหยดแม้แต่นิดเดียวนะครับผม ตัวนี้ถ้าเราเบิ้ล เสียงเครื่องจะต่างจาก 3408 DT นะครับผมจะต่างกันตัวนี้เบิ้ลติดเท้าเราครับผมเบิ้ลติดรอบเลย เครื่องตัวนี้จะเครื่อง Direct Injection นะครับผมรอบจะจัดนะครับผมเครื่องดีครับตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 192,000 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับผมถ้าใครที่ดู คลิปนี้อยู่นะครับผมก็เปรียบเทียบได้ครับผมเปรียบเทียบตามลองหาตามร้านทั่วไปดูนะครับผมว่า34 DI 3408 DI สภาพนี้นะผมเกรดนี้นะผมราคานี้จะมีไหมนะครับผม ตัวนี้ก็เราการันตีว่าตัวนี้เครื่องเกียร์ดีแน่นอนราคาก็ถูกย่อมเยา เพราะว่าเราตัวนี้ ทางร้านเราจะขายตามสภาพนะครับผมก็เน้นเครื่องเกียร์ดีรถไล่มาขายนะครับผมราคา 192,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะจัดส่งฟรี200กิโลแรกครับจัดส่งฟรี200กิโลแรกตัวนี้นะครับผมเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผมรถจดทะเบียนปี52นะครับผมเล่ม ทะเบียนปี52นะครับผมเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับผม สภาพนี้หาได้ยากมากครับผมรถสดๆร้อนๆเพิ่งลงมาครับรถเทรลเลอร์ก็ไปแล้วครับผม ตำหนินะครับผมก็จะมีหลังคาแตกนะครับผมแต่เบาะตัวนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ครับเราจะเปลี่ยนถ่ายเบาะเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็ชุดลูกหมากให้นะครับผม เดี๋ยวพามาเดินดูข้างหลังนะครับผม ตัวนี้ข้างหลังรถเพิ่งมานะครับผมสวยครับผมสวยมากถ้าล้างออกนี่รับรองการันตีว่าสวยแน่นอนครับผมรถคันนี้ ครับถ้า34 DI สภาพเละกว่านี้ไม่ต้องไปเอานะครับผม เพราะตัวนี้มันก็จะเป็นรถปีใหม่ขึ้นมาหน่อยแล้ว เจ้าของเดิมอาจจะใช้งานหนักครับถ้าสภาพโทรมนะครับผมแต่ตัวนี้สภาพเราการันตีเลย 80-90% ได้เลยครับผมตัวนี้เดิมๆครับผม สีสันสวยงามนะครับผมราคา 192,000 บาทนะครับผม FC ท่านใดนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามนะครับผม082นะครับผม874นะครับ 0828740072นะครับผมเบอร์เดิมเบอร์เดียวครับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับ เราอาจจะไม่ได้รีวิวการขับเคลื่อนอะไรให้ดูนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีคน ถ่ายคลิปให้นะครับผมก็พามาเดินดูรอบคันเลยครับผมดูรอบคันเลย ระบบน้ำนะครับ น้ำไม่วนไม่ดันระบบระบาย แห้งสนิทครับไม่มีควันไม่ออกสักนิดเดียวเลยครับตัวนี้เครื่องเป็น Direct Injection เสียงนิ่มครับเสียงเดียวกับ L3608 นะครับผมเสียงก็จะคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยแล้วครับกับ3608เพราะว่าตัว3608ก็จะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ L3608 เลยนะครับผม เครื่อง Direct Injection สีสันสวยครับผมครับถ้าใครสนใจครับผมติดต่อ 0828740072 ครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับห่างจากตัวไฟแดงมา2 กิโลติดถนนซีเรียนนะครับผม ติดมอง หาได้ชัดเจนนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือ2ไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมเปิดรับชมคลิปอยู่ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์ด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเย็นๆครับผมของวันที่9วันพุธนะครับผมเดือนกุมภาพันธ์2565ครับทางร้านก็ทำการถ่ายทอดสดรีวิวสินค้าเข้าใหม่ให้รับชมครับ ครับส่วนคลิปนี้ก็ทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับผมสวัสดี